นี่เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่เกดมีนี่เลยค่ะแป้งโดสดสะอาดใหม่ๆเลยนะคะมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะอันนี้นะคะคุณแม่สั่งแป้งโดมาจากทางเพจ Baby Go Round นะคะทุกคนนี่เด็กๆสามารถเล่นได้เลยนะคะร้านนี้นะคะเขาทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะทุกคนปลอดภัยไร้สารพิษและทำจากวัตถุดิบที่ไม่เป็นอันตรายต่อลูกๆของเรานะคะนี่เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันว่าตอนนี้น้องเกลลี่พี่ลินแล้วก็น้องธันวากำลังปั้นรูปอะไรกันบ้างนะคะอันนี้นะคะนี่เราปั้นไว้เลยใช่ไหมคะเกลลี่อันนี้จะเป็นไอติมแผ่นรองไอติมนะคะการที่เราได้แผ่นรองปั้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถจินตนาการของเราได้เลยนะคะพี่ลินปั้นอะไรคะ
เบบี้โกรา ปลาค่ะ
เออดีของพี่ลินใช้แผ่นรองเป็นทะเลนะคะทุกคนนี่ของเกลลี่เป็น
ดอกไม้
ต้นไม้ดอกไม้นะคะวันนี้เราสั่งไซส์ใหญ่มาเลยนะคะไซส์ใหญ่ก็จะได้แป้งโดทั้งหมดหกสีนะคะแล้วก็แผ่นรองปั้นทั้งหมดกี่แผ่นคะเกลลี่
สี่แผ่นค่ะ
สี่แผ่นเลยนะคะทุกคนโอ้โหปั้นแบบสนุกสนานมากๆเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูสีของแป้งโดแล้วก็เนื้อของแป้งโดกันดีกว่าว่ามันจะนิ่มนวลขนาดไหนนะคะ นี่คุณแม่จะพามาดูอันนี้เลยนะนี่เนื้อแป้งโดนะทุกคนนิ่มมากๆเลยดูสิแล้วเขามีกลิ่นหอมด้วยนะคะไม่เหม็นใช่ไหม
ใช่
เออไม่เหม็นเล่นได้ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือน้องเกลลี่ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นต้นไม้ดอกไม้นะคะ
นี่ ไม่ใช่มันคือ
คืออะไรคะ
ต้นไม้กับดอกไม้พิษ
อ๋อดอกไม้มีพิษใช่ไหม
สัตว์ประหลาด
โอ้มีสัตว์ประหลาดอันนี้มีหนอนด้วยนะคะทุกคนดูสิว้าวนี่นะคะผู้ปกครองคนไหนนะคะคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจนะคะสามารถเข้าไปที่เพจนี้ได้เลยคุณแม่ขึ้นเพจไว้ตรงหน้าคลิปนี้แล้วนะคะ Baby Go Round นะคะทุกคนถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้นะอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะคะ
นี่
นี่นะคะทุกคนเราทำแป้งโดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจินตนาการของเรานะคะได้มาจากนี่เลยแผ่นรองปั้นนั่นเองนะคะอันนี้นะคะเป็นแผ่นรองปั้น เอ บี ซี นะคะนี่น้องเกลลี่ทำถึง Z เลยนะคะทุกคน อันที่สองอันที่สองก็คือนี่เลยต้นไม้ของเกลลี่นะคะโอ้โหอย่างสวยงามมากอันที่สามนะคะนี่
ของคุณแม่
เป็นอะไรคะไอติมนั่นเองแผ่นรองปั้นนะคะสวยมากนะคะทำให้เราเนี่ยมีจินตนาการได้หลายแบบเนาะ
อันนี้ของคุณแม่
อ่าต่อไปอันนี้ของพี่ลินนะคะก็คือนี่เลยสัตว์ใต้ท้องทะเลนั่นเองนะคะนี่มีปลามีปูนะคะแล้วก็มีอันนี้คือตัวอะไรนะคะ
สวยมาก แมงกะพรุนค่ะ
แมงกะพรุน <laughs> มีปลาด้วยนะคะแล้วก็มีปลาดาวนั่นเองนะคะนี่ดีมากๆเลยนะคะเราสามารถทำให้ลูกของเรานะคะเลิกเล่นโทรศัพท์แล้วมาเล่นแป้งโดได้นะคะเออน้องธันวาก็ชอบใจเหมือนกันน้องธันวา
มากินไอติมแล้ว โอ้ย
ชอบกลิ่นของแป้งโดมากๆเลยนะคะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของร้านนี้นะคะทุกคนถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถไปได้ที่เพจนี้เลยนะคะคุณแม่ขึ้นให้แล้วนะอย่าลืมไปกดติดตามเพจกันเยอะๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายกันเย้
ย